สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อจะทำลาบเป็ดลูก แต่ว่าลาบเป็ดพ่อไม่ได้เอาหนังออกนะ แต่ว่าพ่อจะหั่นเลย แล้วก็เอาไปรวนน้ำร้อน ลาบเป็ดพร้อมกับหนังใส่กันเลย แต่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลูก
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
เนี่ยดูที่พ่อหั่นเห็นไหมชิ้นเล็กๆหั่นหนังใส่ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเราค่อยไปผัด เดี๋ยวเราค่อยไปผัด เดี๋ยวไปดูตอนที่พ่อลาบแล้วกันลูก
ค่ะ คุณพ่อคะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะคุณพ่อ
ขั้นตอนนี้พ่อกำลังผัดลูก ผัดเป็ดให้สุกลูก
ผัดเป็ดให้เหลือง
นี่ ใช่ให้มันสุกก่อน นี่ผัดใส่น้ำมัน มันก็จะมีน้ำมันในเป็ด นี่เห็นไหม
ๆทำไมหอมๆจังเลยคะคุณพ่อ
หอมลูก ส่วนข้างในเนี้ยนี่
คือต้มเป็ด
โอ้โหแต่ควันเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้ <laughs>
อันนี้ไว้ก่อนแต่เราผัดให้กัน
ผัดให้เป็ดเหลืองๆนะคะ
ใช่ผัดให้สุกลูก ผัดให้สุกเสร็จแล้วเราเข้าไปปรุงกันนี่ขั้นตอนจะมีประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนปรุงกันค่ะ
ค่ะ ดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ คุณพ่อคะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
โอเคเดี๋ยวขั้นตอนปรุงลูก
คุณแม่
มาเดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน
นี่ค่ะ มีคุณแม่มาด้วย
ใช่ค่ะนี่คุณแม่เป็นลูกมือนะคะ
ลูกมือ
ใส่
คุณพ่อทำลาบเป็ดอร่อยนะคะน้องสตางค์
ข้าวคั่ว ลงไป
ใช่ค่ะ
ลูกข้าวคั่วต่อไปคืออะไร
ของน้องสตางค์ต้องแยกไว้ไม่ใส่พริกนี่
อันนี้เรียกอะไรลูก ผงอะไร
ผงชูรส
ผงนัว
ผงนัว
ผงนัว ต่อไปก็คือมะนาว
บีบมะนาว เยอะๆเลยจะได้เปรี้ยวๆได้จะได้แซ่บๆ
อ้าวแซ่บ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 
โอ้โห น้องสตังเห็นคุณพ่อบีบน้องสตังเปรี้ยวปากแทนเลยค่ะ
ปึ๊บเอาละ
คนเลย
น้ำปลาลูก น้ำปลาเอาน้ำปลาไม่พอมาโอเค โอเคน้ำปลา
ใส่น้ำปลานิดหน่อย
โอเคนิดหน่อยพ่อจนจะหมดเลยนะ
<laughs>
<laughs> นะคน
คนให้เข้าเนื้อ
พริกเรายังไม่ใส่เพราะว่าเราต้องให้ใครคะทานด้วย
หนูค่ะ น้องสตัง
<laughs>
อันนี้ใส่ผักค่ะ
ใส่ผักมีอะไรคะอันนี้อะไร
มีข่า
ข่าลงไป อันนี้คือ
หอม
หอมลงไปอันนี้คือ ใบมะ
มะกรูด
อันนี้คือใบ สาระ
แหน่
โอเค ช่วยกันทำมาหากินลูก
ใส่ลงไป
โอเค
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
เรียบร้อย แล้วต่อไปก็โคเล
โคเลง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 
เอ้าแล้วมันเห็นไหมผักกระเด็นออกไปแล้วโคเล
โคเลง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 
เรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นเมนูลาบเป็ด
เอาช้อนตัก
ที่ยังไม่ใส่พริกให้กับ น้องสตางค์และก็อีกเมนูหนึ่งก็คือบุ๊บ
น้องสตัง ปอ
ต้มเป็ด
เป็ดน้อย
<laughs> โอเคแล้วอ่ะ เรียบร้อยค่ะ
ให้คุณแม่มาชิมหน่อย
เดี๋ยวคุณแม่ชิมนะคะ
โอเค
อร่อยหรือเปล่า
ชิมเลย
อ้าว
นัว
ชิมเลย
นี่ค่ะ
ชิมเลย
นัว
อืมอร่อยมาก
อื้อหื
อร่อยมากค่ะ
อ <laughs> โอเค
<laughs>
เดี๋ยวแบ่งให้น้องสตางค์เดี๋ยวที่เหลือก็ใส่พริกนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ